คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สาง แม้แต่เดินแต่ย่างก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตก็สั่นนอนนึก เป็นห่วงหลาย จนว่าอายวุ่น และคิดฮอดคุณโสธา หัวอกสาวชาวนารักขึ้นฟ้า สลายลง และยานแต่หวานเป็นคม ยานพี่มีคู่ไว้ สิทำให้ รัก ภาวะ สาวชาวนา น้อ ยังคอยอาย คือเศร้าแท้ สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ หลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง <coughs> หลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนนางอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจสาวนาบ่อายเห็นใจสาวนาบ่อายขึ้นเดินง่ายมองฟ้ากอดเข่าเสียงมาเฮานั่งคิดว่าอายเดิมผายห่มมาขามสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงแมงซ้อนร้องส่งใจเหงาฉันโศกอับโศกนอเราฉันโศกอับโศกนอเราตอนนอนรอเขาหนาวใจไรคู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่าปล่อยคนหลังเที่ยงคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน <laughs> มันไปยังไงอะไม่เหมือนแม่ฮันนี่เลย <laughs> ทุกคืน สาวชาวนานอนผวาทุกคืนสิว่าเสียงก็พอพี่แล้ว
น้ำไหม
ไม่กินค่ะ อ๋อกินค่ะ เดี๋ยวมันอยากสิผีแล้วยานผียังออกไปคนเดียว ลงเมืองหลวง สาวชาวนานอนผวาทุกคืน สาวชาวนานอนผวา ทุกคืนจังไดล่ะวะนี่โอ้ยมันคือเมเนาะ
มันอาวรณ์มัน
อะไรนะคะ
มันลองมานอนภาวะอาวรณ์
ว้ายไปฟังว่าจะใส่ ไปฟังว่าจะใส่นอนแบบว่าอาวรนะ
จักเหลียว
สาวชาวนานอนผวา ทุกคืน
เสียงมันสิเบิดก่อนเด้
สาว ค่ะ
ขันอยากไปเติมอยู่ปั๊มอีกแล้ว
สาวชาวนานอนผวาทุกคืน คือว่ากันเศร้าแท้
เสียงมันสิเข้าไหมอันนี้บันทึกแล้ว
ฉันโศกอับโศกนอเราต้องนอนรอเขาหนาวใจแรคู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม จะมีแค่รู้จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม เขาจะดำไปแล้วไม่มา คน อ๋อ แม่นี่หายใจว่านี่
อืม
สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน สาวชาวนานอนภาวะทุกคืนไปจากนี้เป็นสองขยักซื่อๆค่ะ สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน นี้ สาวสาว ชาวชาวชาว สาว สาวชาวนา สาว สาวสาวโอ้ยจังไดล่ะ ชะสาวชาวนาอ๋อ สาวชาว สาวชาวโอเค สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน นี้ไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนดังอรพันธ์เฮียงที่ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อายขึ้นเดินง่ายมองฟ้ากอดเข่าเสียงมาเฮานั่งคิดว่าอายเดิมพายห่มมาคามสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงเมืองซอยร้องส่งใจเหงา ฉันโศกอับโศกนอเราฉันโศกอับโศกนอเราตอนนอนรอเขาหนาวใจไรคู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มา ลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่าปล่อยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน ให้ฟังน้ำก็ได้ อยากฟังเสียงคนสวยต้องให้ฟังน้ำ เห็นได้ยินไหมคะ โอ้ยยันมันมีสมาธิอันของเพลงเอากับ
หืม
<coughs> ลงหัวนอนภาวะ โอ้ย
โอ้ย
อย่ามองเก่งสั้น ตัดออกเด้ออย่าขายหนาหนู
บ่ทันแล้วล่ะ
อ้าว อย่าหัว ขายหนาหนูเบิดเฮ้ยเขาบอกว่าไผหัวคนนั้นเฒ่า พี่ไอ อย่าหัวน้อง สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ หลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง หลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่นได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนนางอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อาย ขึ้นนั่นง่ายมองฟ้ากอดเขา เสียงเมา
กางเกง
เหมือนดังโอ ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น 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 หุ่น ว่า ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟ ว่าค่ะ ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่นได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนดังอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจ เสียงแตกเสียงแตกเสียงแตก ตอนไหนคะ ว่ามีเมียแฟชั่น ดุนเขาสวยเหมือนนางอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจสาวหน้าบ่อาย ได้ยินเสียงหนูไหม
หืม
เอ้า
ได้ยินสิทำไม
เป็นหยัง
ได้ยิน
เป็นหยังคะ
<laughs>
หัวหยังอีกแล้ว
ก็พ่อก็ว่าอย่างเว้าเนาะมันสิออกเสียงไหมเนาะ
เฮาเฮา มาแบบเฮาเฮาโหลดไป
ห่าวบ่แม่นเฮาเฮา
ค่ะ สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่นได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนนางอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจสาวนาบ่อายเห็นใจสาวนาบ่อาย
มันใส่เสียงแบบใดบ่ให้เสียงเขาไหม พอกูมาใส่กูก็ยังกัน <laughs> ก็คันหูกาเขา <laughs> บ้า พี่บ้ามาร้องเพลง
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนนางอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจสาวหน้าบ่อาย ทิ้งให้ฉันนอนผวา ลาย เสียงแหบเสียงแหบเสียงแหบทิ้งให้ฉันนอน โอ้ยแย่งค่ะแย่งในหลายหนาหนูแห่งดำอยู่อุ้ย เฮ้ยเคสอันนี้คุณ เคสโทรศัพท์คนเฒ่า
ผู้เฒ่าดิโอ้ พาพ่อผู้แวะตลาดเด้อมื้อนี้สิเปลี่ยน
เคสอันนี้
สิเอาสีชมพูดอก
หนูเห็นแต่คนเฒ่าได้ใส่น่ะ แต่ไหมก็ใส่จังซี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านน่ะ แต่คนเฒ่าได้ใส่เคสจังซี่น่ะไปเปลี่ยนเคสโลด เคสหนังหยังนี่
หนังงูสิง
เคสหนังเคสหนังสิง
สิพาหมู่ถูกด่าเดะนี่ธิดานี่
หนังงูสิงก็กินบ่เบิด ข้าวต้มกินบ่เบิด
เห็นแต่คนเฒ่าแล้วเนาะใส่เคสจังซี่ย่างเลาะบ้านก็บ่มี
อืม
วัยรุ่นกับเขาก็ใส่เคสขึ้นหนูน่ะเห็นบ่งามๆ
ธิดา
สิพา